สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวง by มิมี่ หนึ่งสาม นะคะ กับความลับที่จักรวาลอยากจะบอกคุณ คลิปนี้เป็นคลิปของการพยาของการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมเนาะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ เดี๋ยวมี่ขออนุญาตใช้ทั้งดวงดาวและทั้งไพ่ทาโร่นะคะ ผสานไว้อันเดียวกันเลย แล้วก็เดี๋ยวจะบอกในเรื่องที่สำคัญเนาะ ขออนุญาตย่อคลิปไม่ลงดีเทลเยอะนักนะคะ แต่ก็ได้ใจความครบถ้วนล่ะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุม เดือนตุลาคมจะเกิดฟูลมูลสองครั้งนะ ในราในราศีเมษนะ ดาวอังคารก็ยังคงเดินถอยหลังในเรือนตัวเองอยู่อะนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ เรื่องของธุรกิจ คุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเซ็นสัญญา เรื่องของโอกาสทางธุรกิจอะไรต่างๆเข้ามานะ ดาวศุกร์ จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ใครก็ตามที่อยากจะกู้ธนาคารกู้หนี้ยืมสินคุณทำได้ดีและทำได้ดีมากๆด้วย จะสำเร็จอะนะคะ คนที่มีหนี้สิน เป็นเจ้าหนี้ดีกว่า คนที่เป็นเจ้าหนี้อยากจะทวงหนี้ก็คือดีมากๆด้วยเช่นกันนะคะ สามารถติดตามทวงถามหนี้ได้เดือนตุลาคมคุณมีเกณฑ์ได้เงินกลับคืนเข้ามาล่ะ ดาวศุกร์ทับเรือนหนี้สินคุณเนาะ อ้าวบางคนเอาให้เกณฑ์ดีสุดๆเลยได้มรดกนะคะ ได้มรดกอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะ โอกาสจะได้เงินฟลุกๆมีเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเจ้าดาวพฤหัสเนี่ยมันทำมุมกับดาวเนปจูนเนาะ มันอิทธิพลตอนปลายนะคะ ส่วนใหญ่คนที่อาจจะได้เรื่องของฟลุกๆ เรื่องการเงินที่มีเข้ามานั้นพฤหัสเซ็กซ์ไทกับเนปจูนเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เกิดตั้งแต่ประมาณช่วงเอ่อสิบเก้ากุมภาเดี๋ยวนะไม่ใช่สิเอ่อช่วงประมาณสิบสี่ สิบห้า นะ สิบสี่ สิบห้า กุมภาถึงประมาณ สิบเก้า กุมภานะคะ คนพวกนี้ก็อาจจะมีโอกาสเจอเรื่องฟลุกๆ เจอการเงินที่ดีเข้ามาได้นะคะ อ้าว ช่วงกลางเดือนระวังหน่อยแล้วกันนะคะ เจ้าดาวพุธเดินถอยหลังอ่ะ การงานคุณจะผิดพลาดล่าช้าเนาะ หรือคนอื่นจะนำความผิดพลาดเรื่องการงานมาให้คุณ ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเกิดความผิดพลาดที่คุณไม่ได้เป็นคนก่อนะคะ แต่มันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นมีขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้นะ โดยรวมแล้วดวงดาวของคนราศีกุมในเดือนตุลาคมไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากมายนะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปได้นะอ่ะในเรื่องของการงานอย่างที่บอกนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้มีการเซ็นสัญญาใหม่ มีโอกาสทำธุรกิจใหม่นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสได้งานใหม่ไหม มี่มองว่าไม่เป็นเกณฑ์ได้งานใหม่นะ แต่เป็นเกณฑ์ของการที่เริ่มธุรกิจใหม่ ถ้าเป็นธุรกิจตัวเองอะหรือเริ่มกิจการตัวเองใหม่อันนั้นมีนะคะ คนที่สมัครงานบริษัทน่ะอาจจะยังไม่ใช่เวลาละกันนะคะอ่าหลายๆคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ อย่างที่บอกนะ เพื่อนอาจจะนำความเดือดร้อนเรื่องงานหรือความผิดพลาดเข้ามาให้เราได้ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะ The Judgment คนที่ตกงานอยู่รอก่อนนะคะ รอสักแป๊บนะคะ เดี๋ยวหลายอย่างมันจะดีขึ้น หลายสิ่งมันจะดีขึ้น ณ ตอนนี้ดาวพุธมันเดินถอยหลังในเรือนการงานคุณน่ะ บางครั้งคุณยื่นเอกสารไป คุณส่งข้อมูลไปนะ ชะตาของคุณมันทำให้ทุกอย่างมันผิดเพี้ยน เอกสารไม่ถึงมือ หรือบางทีคุณเขียนข้อมูลอะไรผิดพลาดไปอะนะคะ รอหน่อยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นล่ะนะคะ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนที่ดี เรื่องความรักความสัมพันธ์มีเข้ามาไหม ถามว่ามีไหม อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์หนักหนาเลยราศีกุมนะคะ ในเดือนนี้นะ เป็นเดือนที่คุณต้องไปโฟกัสกับสิ่งอื่นมากกว่าความรักความสัมพันธ์น่ะ อืม นะคะ เจ้าหนี้มีเฮนะคะ เจ้าหนี้มีเฮ เออ มีเกณฑ์ได้เงินคืนมานะ ทวงหนี้ถามหนี้ได้นะคะ อ่า อะไรอีกล่ะ ชาวลัคนาราศีกุม โดยมากก็ไม่มีอะไรที่น่ารุนแรงน่าเป็นห่วงนะคะ ปลายเดือนนะคะ ก็จะเกิด ฟูลมูนขึ้นในเรือนที่สี่นะ ขึ้นในราศีพฤษภนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดฟูลมูนขึ้นครั้งนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของครอบครัว แต่เอาล่ะอิทธิพลมันจะไปหนักอยู่ในเดือน ไปส่งผลหนักเรื่องครอบครัวอยู่ในเดือนโน่น ตุลาพฤศจิกานะคะอ่ะไงก็ตามชาวลัคนาราศีกุมดวงชะตาค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะคะ ในเดือนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ดีใจด้วยนะ ไปเน้นเรื่องเคลียร์หนี้เคลียร์สินแล้วก็ไปเน้นเรื่องทวงหนี้ของคุณเนาะ ยื่นกู้ธนาคารอะไรผ่านหมดนะ นี่คือข้อดีของคุณในเดือนนี้นะ หลายๆคนนะมีโอกาสฟลุกเรื่องเงินนะคะ หลายๆคนนะ คนที่เกิดตอนปลายประมาณสักองศาปลายคือประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภาเป็นต้นไปเนี่ยนะ จนถึงประมาณ สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ย คนเหล่านี้มีเกณฑ์จะฟลุกเรื่องเงินนะคะ เอาล่ะวันนี้ลาไปแล้วมีคำถามก็เขียนคอมเมนต์ไว้นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ